King Power สร้างพลังเยาวชนไทย มอบสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมาตรฐานสากล สร้างแลนด์มาร์คด้านกีฬากลางทะเลอันดามันให้กับชาวเกาะลิบงจังหวัดตรัง ภายใต้โครงการ หนึ่งร้อย สนามฟุตบอลสร้างพลังเยาวชนไทย ณ โรงเรียนบ้านบาตูปูเตะอำเภอกันตังจังหวัดตรัง ที่จะเป็นแหล่งรวมตัวของผู้ที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล เติมเต็มความฝันเยาวชน เพื่อก้าวสู่การเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพต่อไปในอนาคต ภายในพิธีเปิดงานและส่งมอบสนามฟุตบอลอย่างเป็นทางการ ได้รับเกียรติจากนายทรงกฎสว่างวงศ์รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายธีรชาติธนสารกิจ รองประธานเจ้าหน้าที่สายงานภาพลักษณ์และนายอนุรักษ์สุเหลนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาตูปูเตะร่วมในพิธีเปิดงานท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเด็กๆ และชาวบ้านบนเกาะลิบง โดยไฮไลท์สุดพิเศษภายในงาน คือการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตร ระหว่างทีม King Power พร้อมด้วยทีมนักเตะสื่อมวลชน และนักเตะเจ้าถิ่น อย่างนักเรียนโรงเรียนบ้านบาตูปูเตะพบกับทีม เก้า คนละ เก้า นำโดยตูนอธิวราคงมาลัย พร้อมด้วยศิลปินดารา ฟีฟ่าเปรมอนันต์ก๊อฟอนุวัฒน์ไนกี้นิธิดล และกิกดนัย ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองทีมฟาดแข่งกันอย่างดุเดือด ในที่สุดทีม เก้า คนละ เก้า สามารถเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์สำหรับโครงการ หนึ่งร้อย สนามฟุตบอลสร้างพลังเยาวชนไทยริเริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำเนินการจัดสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมาตรฐานสากลจำนวน หนึ่งร้อย สนาม ให้กับโรงเรียนและชุมชนทั่วประเทศไทย เพื่อให้เยาวชนและคนไทยได้มีสนามฟุตบอลหญ้าเทียมระดับมาตรฐานสากลไว้ฝึกซ้อม และส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติด พร้อมสร้างโอกาสให้กับผู้ที่รักฟุตบอล ได้พัฒนาทักษะตัวเองและต่อยอดความฝัน เพื่อมุ่งสู่การเป็นนักเตะมืออาชีพในอนาคตต่อไป ปัจจุบันโครงการได้เดินหน้าลงพื้นที่ดำเนินการก่อสร้างและมอบสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมาตรฐานสากลไปแล้ว แปดสิบเก้า สนามทั่วประเทศ และกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้จำนวน แปด สนาม รวมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด สนาม ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโครงการ King Power Thai Power พลังคนไทย ได้ที่ Facebook King Power Thai Power พลังคนไทย